สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับมาส่งทุกท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับมีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้านส่วนท่านใดนะครับกำลังขับรถออกต่างจังหวัดหรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับค่ำนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสังฆจายหน้านกฮูกเนื้อผงคลุกรักจุ่มรักพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันออกวัดปากทะเลเพชรบุรีนะครับเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับองค์นี้เจ้าของเก่าได้ทำการล้างคราบลักออกนะครับสภาพพระเนื้อหาไม่ช้ำมากเท่าไหร่นะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับพิมพ์ทรงองค์พระพิมพ์ปั้นนะครับส่วนมากแล้วพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วนี่ครับฐานชั้นล่างนี่จะเอาไม้เสียบนะครับเพื่อปั้นมือนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับเนื้อหานี่ก็จะแห้งจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับสังเกตเห็นมวลสารว่านต่างๆนะครับรอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับด้านหน้าเราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่จะยู่จะยับจะย่นนะครับเราจะสังเกตเห็นคราบยางรักนะครับรอยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวนะครับองค์นี้เจ้าของเก่าทำการล้างยางรักออกนะครับมวลสารว่านต่างๆนี่รอยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวเลยนะครับเกตเห็นนะครับผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับเกตเห็นครับมวลสารว่านต่างๆนะครับส่วนมากแล้วพิมพ์ปั้นของหลวงพ่อแก้วนะครับจะเอาไม้เสียบตูดนะครับหรือเสียบฐานล่างนะครับเพื่อปั้นรอยองค์พระนะครับสังเกตเห็นนะครับเนื้อหานี่ก็จะแห้งจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มมวลสารว่านต่างๆนะครับรอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวสังเกตเห็นยางรักนะครับเจ้าของเก่านี่พยายามล้างออกมาแบบไม่ช้ำนะครับเพจเบญจวรรณเราเป็นเพจเล็กๆนะครับซึ่งออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระในการพิจารณานะครับอยากให้เพื่อนๆจาก Facebook ก็ดีนะครับตลอดจนผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจจากหลายๆกลุ่มนะครับมีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับแฝงตัวอยู่ในเพจอยู่ในกลุ่มใน Facebook นะครับเกตเห็นนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นติติง ติเตียนหรือติชอบนะครับ ส่วนไหนผมอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับ การลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมต้องกราบขออภัยนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเก่านะครับ วันนี้เรามาศึกษาสภาพ พระปิดตา เนื้อหาเช่นเดียวกันนะครับ ในหลวงพ่อแก้ว วัดเครือวันไม่ว่าจะเป็นพิมพ์พระสังฆจายหน้านกฮูกก็ดีนะครับ หรือพระปิดตาก็ดีนะครับ เนื้อหามวลสารนี่ก็จะไม่แตกต่างกันเท่าไหร่นะครับ เราสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับ สังเกตเห็นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่นนะครับ หรือของเลียนแบบนั่นเองนะครับ มาทีนี่5องค์10องค์นะครับ มาเปิดราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ อย่างพระพิมพ์ปั้นหน้านกฮูกพระสังกัจจายน์นี่ หลวงพ่อแก้วนี่เล่นหากันหายากนะครับ ไม่มีหรอกนะครับ มาเปิดแบ่งปันราคาจับต้องได้องค์ละ 2,000 3,000 นะครับ มาทีนี่เป็นถาดเลยนะครับ ท่านต้องเรียนรู้ต้องศึกษานะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ เกตเห็นนะครับ มวลสารว่านต่างๆนี่เนื้อหานี่คราบน้ำว่านคราบยางรักนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ เจ้าของเก่านี่ล้างยางรักออกนะครับ จะมีเหรอครับ มาเปิดแบ่งปันจับต้องได้พระหายากนะครับ อยากให้ทุกๆท่านได้ไปเรียนรู้นะครับ จะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อของกลุ่มของบุคคลนะครับ เขาไม่ได้มองว่าท่านเป็นเพื่อนเป็น FC หรอกนะครับ เขามองท่านเป็นเหยื่อนะครับ เห็นนะครับ ภาพยางรักนี่เจ้าของเก่าล้างออกนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดนะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ทุกคอมเมนต์นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมออกมาทำคอนเทนต์ทางช่องทาง YouTube นะครับ ส่วนท่านใดนะครับ ชื่นชอบในการ ทำคอนเทนต์ทาง YouTube นะครับ รบกวนท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ออกไปด้วยนะครับ เห็นนะครับ สภาพพื้นผิว พิมพ์ปั้นลอยองค์หน้านกฮูกนะครับ หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ สังเกตเห็นเนื้อหานะครับ ว่านต่างๆนี่ลอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ ผมไล่เก็บรายละเอียดแบบช้าๆนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อเนื้อหานี่ก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนะครับ โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆ พระสังกัจจายน์หน้านกฮูก พิมพ์ปั้น เนื้อผงคลุกรักจุ่มรัก หลวงพ่อแก้ววัดเครือวันออกวัดปากทะเลเพชรบุรี สวัสดีมีความสุขทุกท่านยามค่ำครับ